หนึ่งสองสาม โอเคโอเคเรียบร้อย
ไม่เห็นถ่าย
หนึ่งสองสามโอเคโอเคเรียบร้อย มาเบนมา หนึ่งสองสามแก๊กโอเคเรียบร้อย หนึ่งสองสามแก๊ก เอาไปโพสต์ในเฟซนะ คลิปไหนอ่ะไม่มึงกินขานี่
แล้วเขียนว่า first hot pot
คลิปนะ ถ่ายคลิปนะ เอาเร็วเร็วถ่ายคลิปเนี่ย
ไม่รู้ก็ดู
เฮ้ยแป้งมึงถ่ายต่อดิ
มึงอย่าลง
ถ่ายดิถ่าย
ขาเขาบอก
อร่อยไหม
โคตรอร่อยเลยเนี่ยดูดิ
ฟ้าอร่อยไหม โอ้โหดูดิแดกกันแบบโอ้โหแบบสุดยอดแล้วกินอย่างนี้ยัดดีกว่า โอ้โหดู หม้ออีพวกนี้
นานๆนานๆกิน
มันกลัวไม่คุ้มมันกลัวไม่คุ้ม
ไม่รู้หม้อ
ดูหม้อของเรานะคะ
นานๆกินกันที
โอ้โหว่างเปล่ากินเยอะไงกินหมดแล้ว
หม้อเยอะไม่ดีอ่ะ
อร่อยไหมหญิงเงียว ดูอีนี่ดิจ้วง จ้วงจ้วงกลัวไม่อิ่ม
อร่อยปะอร่อยปะ
อร่อยค่ะกินค่ะ
ดำดำ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ เพิ่งตื่นแล้วค่ะเฮ้ยบอกต่อถึงรอดอ
อ่ะถึงรอดอนะคะ
รอดอที่ไม่ได้กินนะคะ
มองกล้องด้วยมองกล้องร้อนมือ
ไอเจมส์ไอแม็ก
ไอพี
ไมค์พี นายเอพวกทั้งหลายไม่ได้กินนะคะไม่มีบุญ
กินเผื่อแล้วกินเผื่อแล้ว
วันนี้ ถูกมาทางตรงนู้นค่ะ
เราตากแดดนะคะเรา
อ่ะหันกลับมาหันกลับมา
ตากแดด มาเขาอะ
วันนี้พวกนั้น
ไว้
กินเผื่อแล้วเรียบร้อยนะคะคุณเพื่อนทั้งหลาย
เท่าไหร่คะบอกราคานิดนึง เกือบ300ค่ะ300มาสองบินเลยสองบิน
เบนคะมาทางนี้นะคะมีอะไรจะบอก
ดูค่ะดูเงยน้องเหมียวค่ะ
อะไรคะ
ปลารักเอกค่ะ
แต่แป้งก็รักนนท์ใช่ไหมคะ
ตลกค่ะ ฮัลโหล ค่ะคุณพี่นะคะพี่จะได้
อยู่ใกล้ๆนิดนึงค่ะหน้าบ้าน
ไม่ใช่มากินนะว่าเป็นแบบอะไรที่มีกรรมมาก
กินกับมึงกับมีกรรม
เดี๋ยวนะปาล์มปา
เดี๋ยว
เขาผัดกินยังไม่หมดค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยเนื้อ อร่อยมากค่ะ
เหมือนขี้เลย
เห็นนะคะ
ถึงรอดอที่ไม่ได้
เหมือนเราไม่เคยมากินเลยเราทำตัวเหมือนพวกบ้านนอกอ่ะจริงๆ
เบนซ์ขอส่งก่อนมา
เอออย่าลงนะเว้ยเดี๋ยวเพื่อกูเป็นดาราเออเขา
เฮ้ยเราไอ้นี่เขียนหัวข้อว่าอะไรแด่รอดอ แด่รอดอผู้มีกรรม
เอาไม่ใช่รอดอให้ก็มาดู
พูดอะไรกับเขานิดนึงอ่ะ
สัมภาษณ์อะไรคะ
รายการแฉแต่เช้า
แต่เช้าก่อนจริง เขาไม่ใช่ราคาเพื่อนกัน
อ๋อ คือยังไม่ได้ถามเลยน้องเมียน้องเมียตอบทำไมอะคะ
เอาเลอะเลอะ
อันนี้เหมือนเป็นโต๊ะคนบ้านนอกอะค่ะ โต๊ะคนบ้านนอกเขาจะกินแบบมุมมามนิดนึง ดูแต่ละคนจ้วงเอาจ้วงเอา ผู้คน ฮะ
แล้วจะซูมไปดีทำไมตั้งนาน รู้ฝาสาย
ตรงนี้แป้งเหรอ
ไอ้เหี้ยค่ะ แป้งข้าวมึงอะแดกให้หมดเร็ว
แดกไม่หมด สองฟันแป้งดีกว่าแป้งใช้กี่ฟันยังแฉะแล้วค่ะ พอค่ะจบข่าว